โอเค
insert ได้นะคะโบกมือได้
ฮัลโหลครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนดูนิ่งจังเลยฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับผม
ขอโบกมือทางนี้นิดนึงค่ะ
เอาเลยฮะ
พร้อมนะคะ
เอาเลยนะ
โอเค
อ่ะเธอ
ครับ
ที่สุดกับละครได้มาเจอแฟนๆแล้ววันนี้เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นก่อนเลยเพราะว่ารู้สึกว่าครั้งเนี้ยเอิร์ธกับมิวรู้สึกว่าคุยกันว่าเอ้ยทำไมวันนี้
อืม
มันตื่นเต้นกว่าทุกครั้งใช่ไหมเพราะว่าครั้งนี้ทำไมมันตื่นเต้นกว่าทุกครั้งเพราะรู้สึกว่า
อืม ครั้งนี้
สิ่งที่เราเตรียมมามันทำให้เราแบบอยากที่จะโชว์ให้แฟนๆได้ดูอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเต็มที่กับมันมาก
อืม
มันก็อาจจะทำให้เราแบบตื่นเต้นขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยเรายิ่งแบบว่าเป็นแฟนมีตที่
อืม
ครั้งที่สองปะถ้าไม่ใช่เป็น Virtual Live ครั้งแรกที่ของ Earth Mix อันนี้คือครั้งที่สอง
อืม
อ๋อมันก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วก็ครั้งนี้เป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นวันของ แฟนคลับเป็นด้อมเราวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเจอกันแบบตัวต่อตัวเป็นครั้งแรกมันก็มีความกดดันแล้วก็ตื่นเต้นจริงเป็นครั้งแรกที่มือเย็นตั้งแต่ตอนมา
ใช่ครับ
run through แล้วก็ยังมือเย็นจนถึงตอนนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการแสดงในวันนี้ครับผม
ใช่ ใช่แล้วก็ที่สำคัญ
อยากเป็น
ครับ
อะไรคะพี่เอิร์ธเอาอะไร
ที่สำคัญมันเป็น GMMTV Fan Day in Bangkok ครั้งแรกด้วยแล้วก็วันแรก
อืม อืม ใช่
ก็ยิ่งตื่นเต้นเลยเพราะเป็นตัวเปิดอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าต้องทำให้มันดีแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
จริงฮะ จริงครับเป็นแบบโปรดมาเที่ยวที่เมืองของฉัน
<laughs>
ครั้งแรก
ครับ
อย่างเวลาการคิดโชว์การเตรียมโชว์นี่มันยิ่งกดดันไหมคะเพราะว่าเราก็แบบ
อ่า
เป็นโชว์เปิด
อ๋อสุดๆนะ
เป็นโชว์เปิดเลย
จริงเพราะว่า อย่างที่บอกคือเราตั้งใจจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้องเพลงแล้วก็เต้นแล้วก็โชว์อย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งเรามีการคิดว่าจะเอาเพลงอะไรมาโชว์ให้แฟนคลับได้เห็นดีอะไรเงี้ยแล้วพอเราได้ซ้อมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันทำให้เรา
อืม อยาก
เฮ้ยมันจะดีไหมแฟนคลับจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม ใช่ แต่เราก็พยายามทำให้โชว์ของเรามันกลมที่สุดให้มันมีทุกรสชาติที่มันจะสามารถทำได้ว่าจะเป็นซึ้งสนุกดราม่าโรแมนติกเนี่ยก็วันนี้ก็เต็มที่แน่นอนครับ
ครับ ใช่ครับ
ร้องเพลงกับเต้นอะไรยากกว่ากันคะ
เด็กจำ
อะไรนะฮะ
ร้องเพลงกับเต้นอะไรยากกว่ากัน
น่าจะเต้นแหละจริงๆ <laughs> เพราะว่าเรา คนเราก็จะมีคนที่จับจังหวะแม่นเช่นพี่เอิร์ธ
อ่า
แล้วคนจับจังหวะไม่ได้อย่างผมก็เลยแบบมีความแต่เราก็ตั้งใจแล้วก็ฝึกซ้อมเต็มที่เพื่อจะโชว์ให้ทุกคนได้ดูวันนี้ครับ
ตั้งใจตั้งใจครับผม ครับ
แต่มิกซ้อมเยอะไหมคะในเรื่องของการเต้น
โอ้โ
ความที่มันเป็นไลฟ์กับพี่เอิ
โอ้โห
ห
พี่เอิร์ธเห็นแบบโอ้โหเลย
ร์ธ
โอ้โห
อ่ะ
ก็คือหมดเวลาซ้อมก็ขอซ้อมต่อ
ใช่ใครว่างกับมิกมาซ้อมต่อเอิร์ธมาซ้อมต่อเพราะว่าเราอยากให้มันเป๊ะที่สุดแล้วก็อยากให้มันพร้อมที่สุดนะครับใช่
ขอต่อ อืม
ตอนนี้พร้อมแล้วเนาะ
แต่ถ้า ก็พร้อมแต่
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ถ้าเกิดเต้นผิดก็เป็นอย่าว่ากัน
จอยจอยจอยใช่
จอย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 
แต่ความน่ารักของเอิร์ธมีคือความเป็นวาไรตี้นิดๆ
ครับ
ฮาอะไรอย่างนี้ในนี้จะจัดเต็มด้วยไหมคะ
โอ้ต้องรอดู
เออ
จัดเต็มแน่นอนจริงๆเพราะว่านั่นแหละสิ่งที่เราตื่นเต้นคือเป็นสิ่งที่เอิร์ธไม่เคยทำแต่มิกอาจจะเคยทำแล้วแล้วก็มีบางมุมที่มิกรู้สึกว่าอันเนี้ยผมไม่เคยทำใน
ค่ะ
อืม
ที่ไหนอะมิกก็ทุกคนอาจจะเห็นได้มิกในมุมมองอีกอย่างหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ย
อืม อาจจะเป็นบางโชว์ที่เรายังไม่เคยโชว์ที่นี่
ใช่
แล้วก็เป็นหลายๆโชว์ที่ผมคิดว่าคนน่าจะดูและ
ใช่ครับ
enjoy กับมันไม่ว่าจะเป็นของทั้งโชว์ของมิกเองแล้วก็โชว์ของพี่เอิร์ธเองครับ
ครับ
จะร้องไห้ไหมคะมีน้ำตาไหม
ครับผม อุ้ยต้องรอดู
เออไม่รู้
ไม่รู้
สองคนเป็นได้ช่วยกันคิดโชว์ไหมสองคนมีส่วนร่วมในการคิดโชว์ไหม
จริงๆอ่ะทุกเพลงทุกโชว์อะไรเงี้ยเราอ่ะได้ช่วยกันอยู่แล้วเราได้ช่วยกันเลือกเพลงแล้วก็
ครับ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นธีมของแฟน meet ในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันจะอลังการแค่ไหนเธอ
เฮ้ยแกเราพูดได้เหรอ
เกินเกินเกิน
<laughs>
เกิดนิด
เกินนิดนึง
ไม่เกินอ่ะพี่เอิร์ธมา
นึงนิดนึง
อุ้ย
เอ้ย
<laughs> ถ้าเราพูดเวอร์ไป
เอาเป็นว่าเราทั้งสองคนอ่ะตั้งใจมากแล้วก็โชว์ในวันนี้มันผมว่าถ้าใครได้ดูมันจะเห็นว่า
<laughs> ก็จะดูไม่ดี ครับ
เออมันมีทุกเขาเรียกว่าทุกรสทุก
เออ
เออถูกรสชาติครับผม
รสชาติจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แอบเห็นเมื่อกี้แฟนๆมีต่างชาติเยอะมากทั้งไทยจีนทุกอย่างเลย
ฮะ ครับ
อืม
เป็นไงบ้างคะเขาเดินทางมาเพื่อดูคุณวันนี้เลย
โอ้โหซึ้งซึ้งมากเพราะว่าทั้งอ่ะ
อ่า
ค่าตั๋วเครื่องบินค่าเดินทางค่าที่พักอันเนี้ยคือต้องยอมใจเขาจริงๆที่เขา
อืม ใช่ อืม
แบบรักเราขนาดไหนถึงได้บินมาถึงประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ฮะใช่ใช่รวมถึงคนไทยด้วยนะที่แบบอยู่ต่างจังหวัดเอยหรือว่าคนที่อยู่กรุงเทพ
เออ ใช่ นั่งรถเมล์มานั่งรถสองแถวมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้โหเพราะฉะนั้นเราแบบรู้สึกว่าเราจะมาอ่อนปวกเปียกไม่ได้ไง
แบบ ใช่ทุกคน อืม เออ
เราต้องเต็มที่ใช่
เจอเลย
เจอเลยเจอแน่จริง
ตอนนี้ยังมีความกังวลอะไรอยู่ไหมคะ
ค่ะ
ก็อื้อหือเหงื่อออก <laughs> ดู
<laughs> แต่วันนี้มันกดดันจริงๆมันมีความรู้สึกหลายๆความรู้สึกอะแบบวันนี้มันตื่นเต้นมากๆแล้วก็
เหงื่อออกมือ ใช่
เออนั่นแหละ
อืม
มีการแบบว่าผัดกันใครจำสคริปต์ใครจำ
ฮะ
blocking ไหม
อ่า
เออมันต้องมีหลุดแน่นอน
อุ้ย
โทษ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 
อะไรเหรอ
ถ้าเป็นไปได้เราจะหลุดให้น้อยที่สุด
เออใช่
นี้ดีกว่าอ่า เราถามว่าทุกที่ก็หลุดไหมหลุด
<laughs> แต่ว่าไปต่อเออไปต่อไปต่อ
<laughs> ไปต่อครับอืม
ต้องมีแชร์กับคู่อื่นๆไหมคะที่เขาจะต้องตามเรามาอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าวันอื่นๆอ่ะ
สร้างมาตรฐานสูงไว้ให้แบบน้องๆ
เออ
นี่ไงนี่แหละมันคือความกดดันแล้วก็ความตื่นเต้นขอ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นความหวังของหมู่บ้านเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นตัวเปิดเป็นคู่แรก
ใช เออ
เออเราก็เลยยิ่งต้องทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ความผิดพลาดให้มันน้อยที่สุดแต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้อง
อืม
enjoy กับแฟนคลับให้ได้มากที่สุด
ใช่ครับ
อย่างคู่อื่นเขามีส่งกำลังใจอะไรมาให้เราก่อนไหมหรือมี
อ๋อ
นี
พูดอะไร
่
มี
ให้เราไหมเขาว่ายังไงบ้าง
หรือขิง
กำลังใจหรือการทับถม
ขิงเออ
เขาทับถมเราไหมหรืออะไรยังไง
เขาไม่ทับถมเขาแต่ว่าเขาก็คือแบบว่าเออแบบสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยให้กำลังใจ
ให้กำลังใจให้กำลังใจแต่วันนี้เฟิร์สเขาตังมาด้วย
อืม เออ
ใช่
แล้ว
เขาแอบมาดูโชว์
ฮะ
เออ
ก่อนหรือเปล่า
มาดู
เขาบอกเขาแบบไม่กล้าดูแล้วก็เขาเราดูวันนี้
อ่า
ใช่เขารอดูวันนี้วันเดียวเลย
วันเดียวเลยใช่ซึ่งก็เหมือนกันพรุ่งนี้เอิร์ธมิกก็ไปดูเฟิร์สเขาตังเหมือนกันแล้วก็จะ
เออ
ใช่
ดูคู่ๆต่อไปเหมือนกัน
ใช
แล้ว
่
ครับ
ก็ไปขิงกันเอง
เราไม่ขิงหรอกตอนเนี้ย
ไม่กล้าขิงนะสิ
เออแล้ว
ไม่แต่พอเป็นคู่เปิดทุกคนคาดหวังว่าเปิดใหญ่
เออ
อ่า
อุ้ย
นี่ไง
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 ใหญ่แน่นอน
เรา
normal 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 มัน normal ดีกว่าเออ
เออ
ได้ข่าวว่าโชว์ของแต่ละคู่คือไม่มีใครยอมให้ใครรู้เลยว่าใครจะโชว์อะไรตอนที่ list รายชื่อโชว์
ไม่มีเลย
ไม่มีคือเราไม่รู้เลยว่าแบบของใครโชว์ของใคร
ไม่มีเลย
แล้วเอิร์ธกับมิกรู้กันเองไหมคะ
เพราะ
เอา
ฮะ
เกือบไม่รู้แล้วครับ
เออ
เออ
ก็ตอนแรกอ่ะเราอ่ะก็อยากจะไปดูคู่ของเขาอะไรเงี้ยแต่
เออ
อืม
รู้สึกว่าเออเราคุยกันว่าเอ้ยถ้าเราไปดูคู่ของเขามันจะเกิดเป็นการเปรียบเทียบ
เออ
เออเราก็รู้สึกว่าเอ้ย
เออ
เราทำของเราให้ดีที่สุดก่อนละกันอะไรเงี้ยค่อยไปดูคู่คนอื่นเวลาตอนซ้อมอะนะอะไรเงี้ย
อืมใช่ อืม
เออ
อืม
ใช่
อ่ะมีอะไรจะพูดขิงกับเขาไว้ก่อนเลยไหมว่าวันนี้
อืม
ไม่
เราเปิดแล้วนะ
ขอเป็นให้กำลังใจดีกว่าเนาะเออก็สู้ๆนะครับทุกคน
เอ อ สู้ๆนะครับ
เราก็สู้เหมือนกัน
เออ
ใช่เดี๋ยวพี่จะสู้วันนี้พี่จะสู้เต็มที่ครับแม้ว่าเหงื่อจะออกมือขนาดไหนพี่ก็จะ
อืม อืม
ร้องเพลงให้ได้ดีที่สุดแล้วก็เต้นให้ได้พร้อมที่สุดครับ
เออ
โอเคเลย
เดี๋ยวถึงตาน้องพี่จะคอยดูอยู่ไม่ห่างเลยครับ
<laughs>
แล้วเราจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันไหวไหมคะ
ขอหายใจก่อน
ตี้เป็นตี้
แม่หมายถึงว่าจริงป่ะ
ไม่สุดท้ายแล้วเราคือคนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดคือคนที่ซ้อมก็ซ้อมด้วยกันทำทุกอย่างด้วยกันผมว่าสุดท้ายแล้วเราก็คือคนที่ส่งกำลังใจให้กันตลอดไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าวันนี้จะโชว์ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้พี่เอิร์ธแล้วผมมั่นใจว่าพี่เอิร์ธก็จะเป็นกำลังใจให้ผมใช่ไหม
ครับ บอกเลยว่าแฟนมีตครั้งเนี้ยมาทำรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกหรือป่ะที่ทำให้เอิร์ทมิกซ์ทะเลาะกันน้อยลง
โอ้โห
แทบจะไม่ทะเลาะเลย
โอ้โห
ไม่ทะเลาะเลยจริงๆ
แกก็ official เกิน
<laughs> เพราะว่าปกติอ่ะ
ปกติทะเลาะอะไรกัน
ใช่ปกติที่ผ่านมาคือไม่ว่าเรื่อง
แบบ
blocking เรื่องเพลงเรื่องเต้นอะไรเงี้ยเฮ้ยมีเอานี้อันนี้เฮ้ยเอิร์ธเอาอันนี้สิบอกไม่เอาไม่เอาอะไรเงี้ยจะเถียงกันตลอดแต่ว่า
walking เพลงเอ้ย เออ เออเออเออ
fan meet ครั้งเนี้ยคือเรา
ร่วมแรงร่วมใจ
เออเราเริ่มใจ
สมณฉันท์รังสิต
ใช่
แล้วมีทะเลาะไหมอย่างอะไรอย่างครั้งนี้มีไหมหรือไม่มีเลย
เออ
ไม่มีเลยเรื่องเพลงอ่ะทุกคนแบบเอิร์ธกับมิกคือเห็นตรงตามกันหมดใช่
ไม่มีเลยไม่มีเลย เออครั้งนี้แบบว่าไม่มีแบบ conflict เรื่องเพลงเรื่องอะไรเลยอ่ะเออ
ใช่
แสดงว่าแนวเพลงที่เลือกมาคือตรงกันเลย
อ่ะตรงกันแน่นอน
ตรงตรงรอบนี้ตรงมาก
ใช่ครับ
คือเป็นการงานสมานฉันท์กันสองคน
เป็นแนวเพลง
โอ้โหอยากจุดพลุอ่ะพูดตรง
สมานฉันท์ <laughs>
แค่งานนี้หรือเปล่า
เอาไม่บอกแบบเป็นครั้งแรกที่แบบเออเราลงล็อกกันจริงๆเว้ยอะไรเงี้ยเออ
ใช่ทั้งเรื่องเพลงเรื่องท่าเต้นแล้วก็เรื่อง blocking เนี่ยทุกคนแบบช่วยกันปกติแล้วแบบเอ้ยผิดผิดเอ้ยเอิร์ธผิดเอ้ยมิกผิดอะไรอย่างเงี้ยจะโทษไปโทษมาแต่ครั้งนี้คือว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครูก็ผิดเหมือนกันค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ต่างคนต่างผิด
ใช่
เราแล้วมี
ครับ
เราเน้น part อะไรมีเซ็กซี่ไหมหรือว่าเป็นความน่ารักเป็น
เซ็กซี่ไหม
อ่ะ
moment
อ่ะอย่างที่บอกอย่างที่มิกบอกครบรถ
วันนี้มีครบทุกอย่างที่ทุกคนแบบว่า
เออ
อยากเห็นเนี่ยรับรองว่ารอบนี้ครบจริง
ใช่ครับ
เรา
ครับ
เออ
เคยเห็นพี่เอิร์ธเซ็กซี่แล้วเราจะเห็นมิกเซ็กซี่ในคอนนี้ปะแบบสายน้ำโปรยลงมาแล้วก็
โคโยตี้ไง
นักเต้นอะ
เดี๋ยวนะอันนั้นต้องคอนเสิร์ตป้าสายน้ำสเกลน่าจะใหญ่กว่านี้ป้า
ๆเอา แต่มีเซ็กซี่แน่นอน
อ่า
หมายถึงพี่เอิร์ธเซ็กซี่หรือมิกเซ็กซี่
ครับ
ผม inner เซ็กซี่เลย
<laughs> ถ้าเต้นค่อยว่ากันนี่เหรอ
เซ็กซี่
เซ็กซี่เซ็กซี่
เป็นพริกเป็นกี่เม็ดดีสำหรับคู่เรา ขิงไว้ก่อนเลยนะ
โอ้โห ผมของผมนะเม็ดเดียวแต่เป็นพริกใช่เป็นพริกที่เผ็ดที่สุด
ร้อน
เออ ก็ว่าไปเรื่อย
เดี๋ยวคนรอดูแล้วนะว่าเผ็ดยังไง
เอออ่ะคาดหวังนะบอกก่อน
สร้างความคาดหวังแล้ว
อ่ะที่พูดมาทั้งหมดก็ขิงอยู่นะ
อุ้ย
ที่พูดมาทั้งหมด
เบาๆ
เบาๆเบาๆ
ไม่ได้ขิงคู่อื่นขิงกันเองนี่แหละ ถ้าเธอสวย
ฉันก็สวยกว่า
เอาจริงๆขึ้น fan meet หรือขึ้นอะไรแบบนี้มาเยอะแล้ว มันยังตื่นเต้นนับเหมือน moment
อุ้ย ผมว่ายิ่งทุกครั้งที่เราได้ทำอะไรแบบนี้มากขึ้นอ่ะ มันเหมือนเป็นการเขาเรียกว่ากดแอบกดดันตัวเองอะยอมรับเลยว่าแอบกดดันตัวเองมันเหมือนเราต้องสร้างมาตรฐานที่มันดีกว่าเดิมอะไรเงี้ย แล้วก็ครั้งนี้ก็ มันเป็นครั้งแรกของเราเลยมั้งที่มันเป็น สดๆแบบสอง
แบบ face to face
คนใช่สองคนทุกสองคนเรากับพี่เอิร์ธต้องเป็นคนที่โฮการโชว์ครั้งนี้แบบสองคนจริง
ใช่ครับผม
ๆ ผมว่ามันเป็นการที่เราต้องใช้ใจและก็ใจแบบสู้ด้วยกันมาก
พี่เอิร์ธล่ะคะ ตื่นเต้นเหมือนเดิมไหมคะ
ตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมอีก เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมอยู่ในวงการมาเกือบ 7 ปีแล้วอะใช่ได้ผมขึ้นเวทีมาหลายเวทีแล้ว แต่ครั้งเนี้ยผมรู้สึกว่าถามตัวเองตลอดว่าทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนี้แล้วเหงื่อออกมือแบบใจสั่นอย่างเงี้ยเวลาแบบขึ้นเวทีอะไรเงี้ย
เออจริง
คำตอบก็คือ เราตั้งใจ
ๆ
แล้วก็มีความกดดัน เพราะว่าเป็น คู่เปิดด้วย เออจากนั้นก็เลยรู้สึกว่า เออ ทำให้ดีที่สุดละกันทำให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่กดดันตัวเอง
อยากบอกอะไรกับแฟนไทยกับ inter fan ที่มาดูกับเราวันนี้
โปรดมาเยี่ยมที่เมืองไทยของฉัน อ่ะจะบอกแล้ว
อ่ะ
อ่า speak English no
โอเค โอเคเลยแก
เธอพูดได้ฉันเชื่อ
I love you thank you
ขายขำมาก ขายขำเหรอ
ไม่ได้ขายขำ
แต่ละอยู่ในสายเลือดครับ ไม่ได้ขาย
ใช่ใช่ใช่
หล่อด้วยตลกด้วย
อันแน่
แน่
ครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ support เอิร์ทมิกซ์นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะทำให้เต็มที่แล้วก็รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากเชียร์คู่อื่นด้วยนะครับผม
ใช่
มีวันที่ 22 คือวันนี้1ทุ่มของเอิร์ทมิกซ์นะครับ ก็ 23 แล้วก็ 24 ครับผม
ใช่ ถ้าเกิดใครยังไม่มีบัตรเราก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
ใช่
แล้วก็เรายังมี live streaming ด้วย
ใช่แล้วฮะ
ใครที่แบบเราไม่สามารถมาดูได้ก็ดูผ่าน live streaming นะครับ
ใช่แล้วครับ
ขออัปเดตเรื่องงานแสดงนิดนึงค่ะทั้งคู่เลยตอนนี้มีงานแสดงอะไรให้แบบแฟนๆได้ติดตามกันบ้าง
ตอนนี้มิกมี on air อยู่
จบแล้วจบ
อ๋อจบแล้ว
จบแล้วครับผมเพิ่งจบไป
เพิ่งจบไป
Jungle ครับผมแล้วถามว่าจะมีอะไรเร็วๆนี้ไหม ก็บอกไม่ได้อยู่ดี
<laughs>
ก็
ต้องรอติดตามใช่
แต่มีแน่นอนใช่ไหม แต่มันบอก ใบ้ได้ไหมแอบใบ้เป็นท่าทางได้ไหมแบบแฟนๆจะได้รอดู
อ่ะเอิร์ธบายสิ
แกก็ยากเลย
ยากเลยทีนี้
ครับ
เอาเป็นว่า
มีไหมมีไหมอ่ะมี
เราติดตามแล้วกัน
เออ
เร็วๆนี้ไหมคะเร็วๆนี้ไหมเร็วๆนี้ไหม
พยักหน้าก็ได้
เนี่ยแกกดดันเราตลอดเลย
เอางี้เอาคอนเสิร์ตก่อนได้ไหม
เออ
คอนเสิร์ตก่อนได้ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวจะมี fan fest ที่ญี่ปุ่น
ใช่
ฮะ
เมืองอะไรครับมิก
โยโกฮาม่าครับ
โยโกฮาม่าครับผม ซึ่งจะไปโอ้โหกันหลายคนมากหลายท่านมาก
หลากหลาย
ล้านเลยเหรอ
18
18 ท่าน 18 คน
โอ้โห
คนกันไปทั้งบริษัท เยอะจริง ๆ ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะผม fan fest ที่ญี่ปุ่นครับ
ใช่แล้ว
ก็
ความพร้อมเป็นถึงไหนนะคะความพร้อมเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง เพราะมันนู้นเหรอ
อ๋ออันนู้นอันนู้น
ยังเลย
แต่ว่า
ยังเลย
เรามียัง
นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวนี้ก่อน
เอา
ไปพูดคุยกัน
ขอแบบแก้ทีละปอก
แก้ทีละปอก
ต้องใช้คำว่าแก้นะ เขาเอาทีละปอกก่อน
ใช่
ช่วงวันไหมคะเพราะเผื่อแฟนๆไทยอยากตามไป
อ๋อ
มีอะไรนะ
มีช่วงวันไหมฮะ
เผื่อจะได้แบบแฟนๆได้เตรียม
ที่ญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวคนนี้เขาจะจอง
ไปญี่ปุ่นด้วยนะเนี่ย
เอาอย่างนี้แล้วกันฝากถึงแฟนๆแบบเตรียมเก็บเงินตอนนี้เลยค่ะแล้วไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ไปฟินกับพวกเราที่นู่น
อ่า
9
9
9ตุลาโอเค
โอเค
ก็เดี๋ยวเราจะมี fan fest วันที่ 9 ตุลานะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนาะไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยแล้วก็มาดูพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
ก็อยากเจอทุกคนนะครับ
เชิญชวนนะครับ ที่โยโกฮาม่านะครับญี่ปุ่นครับผม
ครับ
ก่อนจะไปขอสักคนละหนึ่งคำสำหรับวันนี้ได้ไหมเอ่ยขอเด็ดๆขอเด็ด
ขอเด็ด
ขอเด็ดๆนะไป
หนึ่งค
คำ
สามคำสามค
สาม
อันหนึ่งประโยคเด็ดๆเลย
ำ โอเค
เติมขึ้นเรื่อย
challenge
อ่ะ
หมดเวลาค่ะ
ๆหลุด blocking อย่างเงี้ย
โอ้โห
เอางี้อ่ะ ถ้าไม่ดูก็ไม่รู้ว่าสนุก
อ่ะอะไรนะถ้าไม่ดู
ถ้าไม่ดูก็ไม่รู้ว่าสนุก
อีฉันมาเงาะฮะ เอาก็ฉีกไปฉีกไปเลยฉีกไปเลย โอเค
แกก็ฉีกเกิน ครับ
ส่งนิดนึงค่ะว่าไปสนุกกัน
โอเค
งั้นเดี๋ยววันนี้นะฮะ เราไปสนุกกันดีกว่าครับ GMMTV Fanday in Bangkok ครับ เอิร์ทมิกซ์ครับ
เย้
ถ่ายภาพ